สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ธรรมะทุกวันวันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้ฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับธรรมะทุกวัน ด้วยเรื่องราว บาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ บทความดีๆ ที่ในชีวิตจริงของคนนั้น ที่ไม่มีลูก ถือว่าเป็นคนมีบุญมาก เพราะเหตุผลที่เชื่อว่า หลายคนคงคิดที่อยากจะมีลูก แต่ถ้าหากคุณได้ฟังเรื่องราวต่อไปนี้แล้ว บางครั้งคุณอาจจะเปลี่ยนความคิด ไปในทันทีค่ะ เพราะว่าในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับคำพูดที่ว่า คนที่ไม่มีลูก ถือว่าเป็นคนที่มีบุญมากแล้ว เป็นเพราะอะไร ในวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ คนที่ไม่มีลูก เรียกว่ามีบุญจริงหรือ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นการสนทนากัน ระหว่างพระอาจารย์และลูกศิษย์ ลูกศิษย์ถามว่าตัวดิฉันเองไม่มีลูก เป็นของตัวเองที่เป็นแบบนี้ เพราะลูกไม่มีบุญใช่ไหมเจ้าคะ พระอาจารย์ตอบว่า มีสิโยม คนที่ไม่มีลูกจะเป็นคนที่ไม่มีบุญได้อย่างไร อาตมาบอกได้ตรงนี้เลยว่า คนที่มีลูกน่ะ เป็นคนที่มีกรรม ให้ลองถามดูสิ ทำไมคนที่มีลูกถึงมีกรรมล่ะคะ พระอาจารย์ตอบว่า ก็เพราะว่าเลี้ยงลูกมันเป็นทุกข์ยังไงล่ะ เดี๋ยวลูกก็ดื้อ เดี๋ยวลูกก็ไม่เชื่อฟัง ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ ลูกจะไปทำอะไรให้เกิดความเสียหายขึ้นมา สุดท้ายแล้ว พ่อกับแม่ก็จะกลายเป็นทุกข์เปล่าๆ พ่อแม่ต้องมาคอยรับผิดชอบ คอยรับกรรมที่ลูกก่อ คอยจ่ายเงินค่าเสียหายให้ลูกก็ไม่ใช่ของสนุกเลย ต้องหาเงินหาทองมาให้ มีใช้อยู่ตลอดเวลา ลูกนี่ไม่ต้องหามาเลยใช่ไหม อยากจะได้เงินอะไรก็แบมืออย่างเดียว ขออย่างเดียว พ่อแม่นี่กว่าจะหาเงินมาได้สักบาท นี่ต้องเหนื่อยยาก ถ้าไม่มีลูกก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกให้ลูกเหนื่อยยาก เนี่ยเขาถึงเรียกว่าเป็นทุกข์ คนที่ไม่มีลูกเรียกว่าเป็นคนมีบุญ เราอย่าไปมีลูกหลานเข้าใจหรือไม่ เราเป็นลูกได้ แต่ก็อย่าไปมีลูกแล้วกัน โตไปก็บวช บวชแล้วสบายไม่ต้องมาเลี้ยงลูกให้ทุกข์ ลูกศิษย์ถามต่ออีกว่าถ้ามีคนสองคน คนหนึ่งมีลูกแล้ว อีกคนหนึ่งไม่มีลูก คนที่มีลูกเขาเลี้ยงลูกไปด้วยความทุกข์ และก็แก่ไปทั้งคู่ และตอนบั้นปลายชีวิตคนที่มีลูก เขาได้ลูกดีก็จะดูแลพ่อแม่ยามเจ็บไข้ได้ป่วย แต่คนที่ไม่มีลูกก็ไม่มีคนดูแล แล้วใครจะมีกรรมมากกว่ากันคะ พระอาจารย์ตอบว่าคนที่ไม่มีลูกเนี่ยสบาย เพราะจะได้พึ่งตนเอง แต่รู้จักตื่นตนเอง ถ้าพึ่งไม่ได้ก็จากไปก็ไม่เป็นอะไร ยังไงก็ต้องไปอยู่ดี แล้วโอกาสที่จะได้ลูกดีมันก็มีน้อยมาก โอกาสได้ลูกไม่ดีมันก็มีมาก แล้วจะมาเสียอกเสียใจมากกว่าคนที่ไม่มีลูก คนที่ไม่มีลูกเขาก็ต้องเตรียมตัว พึ่งตัวของเขาเอง เมื่อเขาไม่มีใครพึ่งแล้ว เขาอยู่กันได้ เขาก็พร้อมที่จะไป อย่างเป็นพระนี่ก็ไม่มีลูกใช่ไหม ก็เตรียมตัวเตรียมใจจากไปอยู่เรื่อยๆ ถึงเวลาไปก็ไป ลูกศิษย์จะมาดูแลหรือไม่ดูแลก็ช่วยไม่ได้ มันบังคับให้เราต้องพึ่งตัวเอง หากชอบใจอย่าลืมส่งต่อให้คนที่คุณรัก ต้นไม้ถ้าลูกไม่ดีก็มีแต่คนจากโค่นทิ้ง ตัดทิ้งไม่มีใครที่คิดจะบำรุงรักษาไว้ ตรงข้ามถ้าลูกมันดี ทั้งวันก็มีแต่คนอยากจะเอาใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดิน ทนุถนอมให้ต้นไม้คงอยู่นานๆ ต้นไม้จะอายุยืนได้ต้องรับการรักษาบำรุงที่ดี เพียงอย่างไรขึ้นอยู่กับลูกของมัน คนเราก็เช่นกัน ถ้าลูกทำดีคนทั้งหลายก็จบมาที่พ่อกับแม่ว่าเลี้ยงลูกดี ความสุขกายสบายใจก็จะติดตาม เพราะบุญกุศลความดีก็จะไหลมาเพราะลูก แต่ถ้าลูกชั่วคนทั้งหลายก็แช่งมาทางพ่อแม่ด้วยเหมือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ว่าสิริมงคลของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่อยู่ที่ลูกและในทางตรงกันข้าม ถ้าปกป้องแก้ไขให้ดีแล้วอัปมงคลก็จะมาสู่ลูกนั้น แบ่งความดีในตัวได้เป็นสามชั้นดังนี้ หนึ่ง อภิชาตบุตร คือบุตรที่ดีมีคุณธรรมสูงกว่าบิดามารดา เป็นบุตรชั้นสูง สร้างความเจริญแก่วงตระกูล อนุชาตบุตร คือบุตรที่มีคุณธรรมเสมอบิดามารดา เป็นบุตรชั้นกลางไม่พอรักษาวงตระกูลไว้ได้ อวชาตบุตรคือบุตรที่เลว มีคุณธรรมต่ำกว่าพ่อแม่ เป็นบุตรชั้นต่ำ นำความเสื่อมเสียมาสู่วงตระกูล พระอาจารย์สุชาติอภิชาโต เป็นสิ่งปกติไปแล้วเมื่อมีเรื่องราวใดๆ ลูกศิษย์หลายคนของหลวงพ่อจะนำเรื่องนั้นๆมาถาม หรือปรึกษาขอความเห็นหลวงพ่อเสมอ ทั้งนี้ก็เพื่อความแน่ใจ ว่าสิ่งที่จะทำนั้นถูกต้อง ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคน รวมกันไม่ได้ ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นการดูดวงผูกดวง จับยามหรืออะไรเป็นเพียงการถามหลวงพ่อ ว่าทำอย่างนั้นดีหรือไม่ ท่านจะตอบแนะนำด้วยหลักธรรมเสมอ ก็มีอยู่เท่านั้น นายแพทย์ท่านหนึ่งของโรงพยาบาลเกาะสีชัง ปัจจุบันมาบวชอยู่กับหลวงพ่อได้หลายปีแล้ว และยังไม่มีทีท่าว่าจะสึก และมีแนวโน้มคงจะไม่สึก เพราะทำเรื่องลาออกจากโรงพยาบาล ตั้งแต่เมื่อบวชมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทุกคนเรียกท่านว่าหลวงพี่หมอใหญ่ เพราะว่าท่านมีชื่อเล่นว่าใหญ่นั่นเอง ท่านใช้ชีวิตโดยอาศัยวัดเป็นบ้านมานานแล้ว คือมาอาศัยกุฏิว่างหลังหนึ่ง เป็นที่หลับที่นอนและยกบ้านพักที่ราชการจัดให้แก่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลให้คนอื่นไป ตอนเช้าท่านจะกินข้าววัดและออกไปทำงาน ตอนเย็นก็กลับมานอนที่วัดเป็นปกติ ส่วนเงินเดือนนอกจากจะให้พ่อกับแม่ ส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือก็ถวายวัดทั้งหมด และโดยอุปนิสัยส่วนตัวของท่านแล้ว เป็นคนสมถะพูดน้อย ปฏิบัติมาก และท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่หลวงพ่อเคยกล่าวถึง ว่าหมอใหญ่นี้จิตเป็นพระแล้ว วันหนึ่งนายแพทย์ท่านได้รับการเชิญให้ไปร่วมงานแต่งของเพื่อนแพทย์ร่วมรุ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านไม่อยากเป็นร่วมงานสังสรรค์ประเภทนี้เท่าใด ท่านคงจะรออาในความวุ่นวายอะไรทำนองนั้น แต่ด้วยมารยาทอย่างไรเสีย ก็ต้องส่งเงินและการ์ดอวยพรกลับไปให้ ท่านจึงนำการ์ดใบนั้นไปถวายหลวงพ่อ ให้พิจารณาพร้อมขอคำแนะนำจากหลวงพ่อ ว่าควรจะเขียนคำอวยพรบ่าวสาวอย่างไรดี หลังจากหลวงพ่ออ่านการ์ดเชิญแล้วท่านก็ตอบว่า ไม่ยากหรอกให้เขียนลงไปด้านหลังของการ์ดว่า แด่คู่บ่าวสาว การเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ว่าเท่านั้น คุณหมอขอรับคำหลวงพ่อและรีบทำตามโดยเร็ว มิได้แสดงอาการสงสัยใดๆ หากแต่เราเองซึ่งอยู่ในสถานการณ์ด้วย กลับเป็นฝ่ายสงสัย ก็อดถามหลวงพ่อไม่ได้ว่า มันจะดีหรือคะหลวงพ่อ คนเขาแต่งงานกันเป็นงานมงคล แต่ไปบอกว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เดี๋ยวเขาจะหาว่าแช่งไม่ให้เขามีลูกนะคะ หลวงพ่อก็ตอบเร็วทันใดว่าเอ็งน่ะพูดผิดแล้ว ใครว่างานแต่งงานเป็นงานมงคล เราฟังแล้วก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ หลวงพ่ออธิบายเพิ่มเติมว่า งานแต่งงานเป็นภาระ คือการที่คนเราได้อยู่คนเดียวดีๆ ไปหาเรื่องใช้ชีวิตคู่ แถมมีลูกมีเต้ามาให้วุ่นวายหนัก มันเป็นมงคลที่ไหนกัน แทนที่จะได้บริหารจิตบริหารขันธ์ตัวเอง ก็ยุ่งพออยู่แล้ว ยังจะต้องมารับภาระขันธ์คนอื่นอีก ต้องเตรียมตัวแต่งงานวุ่นวาย ต้องแต่งหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว ให้มันดูดี ก็จัดของปลอมอย่างหนึ่ง และไหนจะเรื่องเงินเงินทองทอง ไหนจะข้าวปลาอาหาร ไหนจะชักชวนแขกหรือผู้ใหญ่ ผู้โตมาคุยโวโอ้อวดกัน แล้วทุกวันนี้มีหรือ งานแต่งงานแล้วจะไม่มีเหล้าเข้าปาก ยิ่งตามบ้านนอกแล้วต้องล้มวัวล้มควายกัน มีแต่เรื่องล้วนๆ แล้วแต่มีความวุ่นวาย โดยโลกีวิสัยอย่างนี้ มันเป็นมงคลกันที่ไหน ส่วนงานมงคลที่แท้จริงคืองานศพต่างหาก เพราะเราไปแล้วได้พิจารณาสัจธรรม คือความจริงของชีวิต เช่น ได้เห็นศพก็ได้ปลงสังเวช ว่าดูเอาเถอะรูปถ่ายของคนตาย ดูอย่างดีๆแท้ๆ แต่เจ้าตัวตายไปอยู่ในโรงเสียแล้วนั่นแหละ มันไม่เที่ยงที่เกิดมาก็แก่ เจ็บตายเป็นธรรมดา ไม่มีใครหลีกเลี่ยงพ้นได้ ร่างกายในโลงนั้นก็เตรียมจะเน่าป่วย ผุพังหรือเผาฝังดินไป ตัวตนไม่หลงเหลือเลย แปรสภาพไปหมด หากพิจารณาบทสวดก็ได้บทธรรมกุศลา ธรรมอกุศลา ธรรมพิจารณาเนื้อธรรม ให้ดีก็อาจมีดวงตาเห็นธรรม ได้เห็นไหมเล่า มีแต่เรื่องกุศลทั้งนั้น อย่างมีงานศพ ไม่ใช่งานมงคลดอกหรือ ค่ะ ท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย หากข้าพเจ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ด้วยสุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาอวยพร ให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวัง สมมุ่งมา่ความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ